คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้องเนาะแอดมินเก่ามาเชียร์ก็อยากจะมาอาขอโทษขออภัย พี่น้อง FC สุขุสุขคนครับรวมทั้ง พ่อจอหอเด้อครับผม ครับสืบเนื่องมาจากว่าแอดมินเก่ามาเชียร์ได้ลงคลิปของพ่อจอหอไปอ่า ว่างหันเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ครับผม พอดีมีพี่น้อง FC เพิ่นอ่า อ่าคอมเมนต์มาครับผม ครับก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมพี่น้อง FC หลายท่านอยู่ครับผมที่เพิ่นอ่าฟังรายละเอียดในคลิป เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ทราบว่า จริงๆเลขตั้งหลักของพ่อจอหอนะพี่น้องเนาะ ครับ แถวบน อ่านพอดีแอดมินเก่ามาเชียร์ อ่าเขียนผิดไปตัวหนึ่งครับผม ครับผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เด้อครับผม ครับเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางท่านเพิ่นกะบ่ได้ฟังรายละเอียดหลายเพิ่นอาจสิแคปเอาเฉพาะที่ อ่าเป็นรูปภาพแนวทางตัวเลขไปครับผม แต่ว่าถ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เพิ่นฟังรายละเอียดจะเห็นว่า อันแถวบนน่ะที่ เขียนผิดนะพี่น้องเนาะที่ลงไปครับผม ครับ มาคลิปนี้ก็เลยจะมาแก้ไขตัวเลขให้กับพี่กับน้องเด้อครับผม ที่พอได้อาบอกในคลิปครับผม ครับเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะ ขึ้นให้เนาะพี่น้องเนาะตัวที่ถูกต้องครับผม ภายในคลิปนี้ครับ มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผ้าน้ำเชียร์แล้วก็ลุกดิกมาเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายถอดหาแนวทางสู่พี่สู่น้องคือเก่าแล้วครับผม ครับ ก็รอรับชมกันเด้อครับผม แนวทางที่จะนำเสนอมา สู่พี่สู่น้องวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็มีความคิดที่จะ จับแนวทางตัวเลขอยู่ครับผม เลขตั้งหลักแต่ละเซียน ที่มองดูแล้ว จากที่ ทำสถิติไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถที่จะมาประกบเป็นเลขจับคู่ได้ครับผม ตอนนี้กำลังทำการบ้านอยู่ครับผม พอเมื่อใดจีลงให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับผม ครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเลขของพ่อจอหอจังซี่ครับผม แนวทางเลขเพิ่น ก็ตั้งแต่ ปีใหม่มาหรือว่าก่อนปีใหม่เพิ่นก็ให้เลขเด่นมาก็บ่ค่อยพลาดได้อครับผม สามารถจับเกี่ยวกันได้ครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องไปดูอาจารย์อื่นประกอบนะพี่น้องเนาะ เลขชุดที่เพิ่นให้ครับเป็นแนวทาง ครับเหลืออีกท่านหนึ่งหรือว่าอีกสำนักหลายๆสำนักแหละครับผมอย่างเช่น เลขปู่เมืองพลนั่นสิพี่น้องเนาะ ที่พี่น้องตาม ตั้งแต่ต้นปี มาเรื่อยๆจะเห็นว่าเลขเด่นเพิ่นนี้ ค่อนข้างจะเข้าครับผม จับจุดดีๆนี่สิเข้าหลักร้อยครับพี่น้อง ว่างหันเพิ่นก็ให้สามก็ไปหลักร้อย แต่ว่าลงล่างก็ก็เป็นไปได้คือกันครับผม แต่ว่าตอนนี้แอดมินก็มาเชียร์พยายามจะมองไปทางเลขบนมากกว่าครับ ครับกำลังจะมอง หลายๆอาจารย์มาจับเป็น ร้อยสิบหน่วยอยู่เด้ครับผม กำลังทำการบ้านอยู่จังใดกะ จะพยายามสรรหาแล้วพี่น้องเนาะเพื่อให้พี่ให้น้องสุขุสุขคน อ่าได้โชคได้ลาภครับผม เกิดเป็นแนวทางเป็นตัวเลขให้มา ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือจะมีเรื่องแจ้งข่าวไว้สำนี้แล้วพี่น้องเนาะว่า อ่า เลขของพ่อจอหอในคลิป พอกะเว้าชัดเจนว่า หาครับผมแต่แอดมินก็มาเชียร์ไปเขียนเป็นเก่านะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัย ทางพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ พ่อจอหอด้วยครับผมและขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่าคอมเมนต์มาครับผม ครับขอบพระคุณเลยครับผม หลายท่านอยู่ครับผมที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเขียนผิดเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขที่ถูกต้องกันครับผม นี่ก็มา ทุ่งนาพี่น้องเนาะปลาเขางามงามครับผม สำหรับพี่น้องที่รอปู่เขาใหญ่เดี๋ยวมีที่เด็ดคือเก่าเด้อครับผม ปู่ก็จะให้มากคือเก่าแล้วครับผมเน้นๆคือเก่าครับพี่น้อง ก็นั่นๆปู่ก็ให้หนึ่งมาเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งลักร้อยกะ เขาหนึ่งหาเก้าเขาลักร้อยปู่อีหลีครับผม งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ปู่ก็ว่าศูนย์ จังไดก็ต้องอ่า ศูนย์ก็ต้องมีเนาะติดบน ก็ไม่อีหลีครับพี่น้องเนาะออกศูนย์แปดครับ สำหรับงวดนี้ปู่ก็ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ ไปตามให้พี่น้องครับผมและก็อีกหลายๆสำนักครับพี่น้อง ถึงเลขเพิ่นสิบ่เข้างวดบางหันงวดนี้เพิ่นก็ต้อง อ่ามีที่เด็ดให้เฮาให้พี่ให้น้องสุโขสุคนได้พิจารณาเบิ่งล่ะครับผม ครับ ก็อาจจะมีเสริมเสี้ยนหน้าไม้เพิ่นจะที่เพิ่นจะเข้ามาเป็นสะพานบุญก็ มีอยู่เด้อครับผม ครับ ทั้งปู่ทั้งเซียนสำนักต่างๆครับผมที่เพิ่นอยากจะมาเป็นสะพานบุญก็ เรียนเชิญได้เด้อครับผมหรือพี่น้อง เอฟ ซี ที่สงสัยตรงใดก็สามารถที่จะ สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เด้อครับพี่น้อง ครับ เอาก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะตัวเลข เป็นแนวทางเบิ่งครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินก็มาเชียร์ก็สิพยายามทำการบ้านให้ อ่าหนักนะพี่น้องเนาะพยายามจะหา เลขที่ว่า เด่น จับใส่กันนี่พี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางน้ำเชียร์คือกันครับผม เด็กเด่นของอาจารย์สุริยันฟาร์ม ของพี่การพี่ฝนครับผม พอจอหอพอนุ่มโสดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอามาประกบกันปูเมืองพ้นจังซี่ หลายๆท่านพอร้องพอสำเนียงครับ เดี๋ยวเนี่ยน้องบัวสิครับผมหลวงพี่ปริศนาโอ้ไล่ไปนี่ก็ ยาวอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็จะต้องเบิ่งว่าเพิ่นเด่นตัวใดที่บ่ ชนกันก็คือ ตัวที่จะสามารถประกอบกันได้ครับผม เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับผมครับมีเรื่องที่จะนำเสนอแจ้งก็คือเรื่องเขียนเลขผิดของพจหนี่แหละครับผม ครับ แล้วก็สำหรับ อ่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็สอบถามมาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องคาถาเงินบ่ขาดมือครับผม ครับทางน้ำเชียร์แล้วก็แอดมินก็มาเชียร์ก็ ทองเป็นประจำนะครับพี่น้องครับยามมื้อเช้า ก่อนสิลุกไปทำการทำงานเนาะพี่น้องเนาะครับตั้งนะโมสามจบครับผม ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุนะครับผม ครับอธิษฐานตั้งใจเอาครับพี่น้อง กับบ่แม่นว่าแต่จะเป็นการเสี่ยงโชคด้านการพนันหรอกครับพี่น้องเพราะว่ากิจการการงานใดๆก็ตามครับผม เงินทองก็สิ ไหลมาเทมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเกิดจากความเชื่อก่อนพี่น้องเนาะถึงจะ บังเกิดเป็นผลสำเร็จและก็ลงมือกระทำครับผม ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผม จังใดก็ขอฝากเก่ามาเชียร์ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง F C สุขุสุขคนคือเก่าเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ